ปั๊มสายโหดโหมดน้ำเข้าทางเดียว4นิ้วกับสายโหดโหมดน้ำเข้า2ทาง6นิ้วนะคะพ่วง2ตัวใช้งานโยน คือโยนให้ดาวบัดเนี่ยโยนไม่ได้นะคะต้องสไลด์ลง
ทันครับ
ลึกค่ะชันค่ะเพลา10 เมตรนะคะเพลา10 เมตร2ท่อนนะคะดูซิว่า จะเหลือเพลาขนาดไหนนี่นะคะ เหลือเพลาน่าจะได้2 เมตรกว่าๆเนี่ย ลงลึกไปประมาณ7 เมตรหน่อยๆเอาลองก้าวดิเดินเดินก้าวดิ เหลือประมาณ เริ่มดิ่งลง ลงไป7 เมตรนะคะ งานนี้สูบคู่ลองมาดูว่าจะสูบได้ไหม โหดจริงหรือเปล่า ติดตามค่ะ สายโหดโหมดน้ำเข้าทางเดียวกับ2ทางนะคะ6 นิ้ว2ทางแล้วก็4 นิ้ว1ทางเพลา10 เมตร2ท่อนใช้รถไถ31แรงม้านะจ๊ะนะจ๊ะแรงไม่ต้องเยอะมากมายตัวชุดเกียร์ปั่นกลับ1 ต่อ 3มีที่เดียวในไทย หามาให้ สตาร์ทเลยสายส่งน้ำระยะ80 เมตรนะคะสายดำยาวกว่าใช่ไหม สายดำ100 เมตรนะคะ น้ำเข้า2ทาง6 นิ้วจะเป็น สายสีขาวสีดำนี่จะเป็น4 นิ้ว PE สีดำนะคะนี่ ดูนะคะว่าน้ำใครจะขึ้นนะ6 นิ้วมาแล้ว6 นิ้วมาแล้ว4 นิ้วยังไม่มาเลยไปเลย4 นิ้วยังไม่มาเลยค่ะ ดู4 นิ้วอ่อนแอมากเลย อันนี้เกียร์อะไรเกียร์เบา เกียร์เบา ลองเร่ง ไปเลยไปเลยเกมไปปลายสายเลย ดูนะสายส่งน้ำ4 นิ้วยังไม่ไปถึงไหนเลย6 นิ้วมันไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูปลายสายกันนะคะ รถไถ ไม่ตัดต่อวิดีโอนะคะ แนวใครแนวมันนะคะเกษตรไม่มีถูกผิดใครชอบแบบไหน ใครชอบรุ่นไหนอุ้ยน้ำออกแรง กว่าคันไหมเอ้า4 นิ้วยังไม่มาอีกเหรอ เอา4 นิ้วยังไม่มาเลยค่ะ ท่านผู้ชมจ๋า เขียว4 นิ้วไปไหนอ่ะ โอเค ตายแล้ว ดู ป่าไผ่ของคุณอานะคะ4 นิ้วยังไม่มาเหรอ อุตส่าห์เลนมา สาย PE 100 เมตรนะคะส่วนอีตัวขาวต่อแล้วกี่เมตร70แล้วมีต่อไหม ต่ออีก20ต่ออีก20เป็น90นะคะ PE นานมาแล้ว PE 100 เมตรเต็มนะคะ เป็นไซส์4 นิ้ว
พัดดูดเลนนะ
ไม่รู้อ่ะมันไปจิ้มตรงคลองอ่ะมันดูดเลนมาเลยนะ ดำไปปีอาจับสายส่งนะ
นี่เป็นใบพัดดูดเลน
พอแล้วพอแล้ว โอเคเอารับโทรศัพท์กับเกมหน่อย ดำปิดปีเลยนะคะ สระลูกนี้เลนเยอะ4 นิ้วดำปิดปีเลยสระลูกเดียวกัน ดูนะคะ อยากอืดยืดแล้วตีนเจ๊ค่ะ
สี่นิ้วเป็นใบพัดดูดเลน
ดูนะคะ6 นิ้ว6 นิ้วเป็น6 นิ้วน้ำเข้า2 ทางจะเป็นสายสีขาวเส้นนู้นนะคะนี่ ดูดพร้อมกันนะคะ แล้วตัวเล็ก4 นิ้ว ใส่ใบพัดดูดเลนมาเหรอ ใส่ใบพัดดูดเลนมาใช่ไหม4 นิ้ว น้ำจะออกช้ากว่า แรงดันปั๊มน้องก็น้อยกว่านะคะยกสายแบบพุ่งๆสิเครื่องตัวเดียวกัน อุ้ยตายแล้ว น้ำเข้า2 ทางแรงกว่านะจ๊ะ นี่ ระยะสาย PE 100 เมตรไม่ได้โกหกแต่อย่างใด ไม่ได้ตัดต่อแต่อย่างใด นี่เทสทดสอบให้ดูนะคะ รองเท้าบูทก็แตกน้ำเต็มตีนแล้วตอนนี้ เขียวเห็นมันเนี่ยเขียวเอาปั๊มมันเนี่ย แค่นั้นแหละ ยืนอยู่ไหม เกม สายพุ่งไปทางต้น นั่งลงนั่งลง6 นิ้ว พุ่งไหม6 นิ้วกับ4 นิ้วนะคะ4 นิ้วนี่เป็นดูดเลนอ่ะ โอเค ชอบกดไลค์อยากได้ให้โทรสั่งซื้อนะคะ จบค่ะ6 นิ้ว2 ทางสายหูด2 ทางกับทางเดียว4 นิ้วทางเดียวนะคะ นี่ปริมาณน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ส่งมา100 เมตร แล้วก็พ่วง2 ตัวด้วย 6 นิ้ว นี่ โอเค เร่งเครื่องเลยนี่นะคะระยะสาย100 เมตรนะสาย PE 100 เมตรเต็มแล้วก็ไหลขึ้นเนินอย่างนี้นะคะ นี่ไหลขึ้นเนินอย่างนี้นะคะ นี่ ขึ้นเนินแล้วก็สายนี่นะคะเขาต่อสายสีขาว พอเร่งเครื่องปุ๊บอันไหนดูข้างๆดิไอ้เขียวขยับมา นั่นแหละ นี่นะคะ6 นิ้วน้ำเข้า2 ทางน้ำจะมาก่อนนะคะ น้ำมาถึงก่อนแล้วก็4 นิ้วก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา น้ำเข้าทางเดียว4 นิ้วน้ำเข้าทางเดียวนะคะยังไม่มา รอเวลาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ4 นิ้วยังไม่มามายังมายังมาแล้วมาแล้ว น้ำเข้าทางเดียว จะมาช้ากว่าน้ำเข้า2 ทางจะเร็วกว่านะคะ นี่ ไม่ใช่ใบพัดดูดโคลนนะคะตะกี้เขาพูดผิดเป็นปั๊มน้ำ4 นิ้วน้ำเข้าทางเดียวกับ6 นิ้วน้ำเข้า2 ทางนะคะ6 นิ้วจะเป็นสายส่งน้ำสีขาว90 เมตรส่วน PE สีดำจะเป็นPE สีดำจะเป็น4 นิ้วของปั๊มสายโหดโหมดน้ำเข้าทางเดียวนะคะ โหมดน้ำเข้าทางเดียวนี่เริ่มค่ำแล้วนะคะ โอเคไหมพอยัง โอเค ชอบกดไลค์อยากได้โทรสั่งซื้อนะคะคอมเมนต์ไม่มีผลนะคะถ้าอยากได้ทักไลน์ทักเพจร้านเจ๊โหดการเกษตรเท่านั้นค่ะ นาทีนี้ใครๆก็เล่นน้ำเข้าสองทางนะคะนี่ น้ำเข้าสองทางโอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังจนจบค่ะ